โอ้สกลนครอีกแล้วโอ้พูดยอได้บ่พูดยออ๋อยอเลยชาว
สกล สาวสกลงามอ่ะ
พูดสำเนียงเหนือนะ
ผู้ไทยผู้ไทย
พูดไทยพูด
ผู้ไทย สิเหลอสิเหลอ มาสิเหลอ
บักซี่เลยโอเคได้
มาสิเหลอ
ตำป่าจะขายดีนะตำป่า ตำป่า
สกลนครมีส้มตำเจ้าดังอยู่ถุงใหญ่ใช่ไหม
สกลนคร
ส้มตำถุงใหญ่อ่ะ ชื่อร้านอะไร
ส้มตำเดียวได้ไหม
เดียวดาย
เดียวได้
ในเมืองใช่ไหม
ส้มตำเดียวได้เขาเรียกเนาะ
เฉพาะค่าถุงเนี่ยผมว่าหลายตังค์อยู่นะ ค่าถุงพองๆนั่นน่ะโลละ10 บาทได้มั้ง
มันใหญ่ แกให้เยอะให้เยอะรสชาติดีด้วยนะปลาร้าทางสกลน่ะ
ครับ
ไม่ใช่อุดรปลาร้านะแต่ละที่มันจะต่างกัน
สกล ปลาสกลแข็งแรงปลาแม่น้ำโขง
ใช่ใช่ปลาอร่อยนะ
ปลาแม่น้ำโขงว่ายทวนน้ำ
ส้มตำเดียวดายเคยไปวันหนึ่งมั้ง
ฝั่งลาวก็ทำเยอะนะฝั่งลาวปลาร้า
ฝั่งอุดรก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ละที่มันต่างกันนะแล้วแต่คนชอบ
ครับ
ใส่ถุงบอกอ๋อกินโรงแรมไหมนี่ออนคนลาวเยอะไหม
วันนี้คนเวียงมาเยอะ
เยอะใช่ไหม
คนเวียงคนเวียง
ไม่มีที่จอดรถเลยนะป้ายเหลืองเต็มเลยลานจอดรถเนาะ
กำแพงนคร
คือสู่อาเซียนคือแบบ ยังไงก็แบบเข้าออกออกเข้าออกออก กลับนนสูงวันนี้เลยไหม ไม่ไกลนะนนสูงตรงที่เขาทำไกลอยู่วะ ไม่ไกลนะ ตรงที่เขาทำใบขับขี่ใหม่แล้วตรงนั้นเราต้องไปต่อที่นู่น background เขาก็เป็นสีม่วงๆนะบขสขนส่ง1 ส่ง 2มั้ง ขนส่ง2หรือ1วะ
สอง
2ใช่ไหม อากาศร้อนเพิ่งถอดเสื้อไม่ไหวใส่สูท มันเป็น signature เท่แล้วเนาะโอเคขอบคุณนะ ตำลาวตำหอยดองนะ ขอหอยดองได้ก่อนอันนี้ของคุณแอลไหม
อืม
ไปกินห้องไปกินห้องนั้นปะ ไปกินห้อง
หอยดองเหรอโอ้หอยดองหอยดอง
หอยดองหอยดอง ทำจากหอยอะไรก็ไม่รู้หอยแมงภู่ไหม
ไอ้นี่ไงหอยแมงภู่ที่
ใช่ไหมหอยแมงภู่
หอยแมงภู่ดอง
น้ำเนี่ยมันท้องเสียนะไม่รู้ว่า
เรากองเอาไป
อะไรยังไงก็เลยไม่เอาน้ำรับได้ปะ
รับได้
ของแข็งแรง
ท้องแข็งแรงเราไม่ได้เลยนะเมื่อเช้านี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวโอ้ไม่ไหวเลย อร่อยนะแต่ว่าแบบเราเป็นคนที่ธาตุอ่อน
ตำหอยดอง
ของคุณแอลเด้อเป็น100ทวนค่ะ ตำหอยดองตำลาวหอยดอง
ตำลาวหอยดอง